ยาง nd rubber เบอร์ ห้าศูนย์แปด นะครับผมข้างหลัง และข้างหน้าจะเป็น ห้าศูนย์เจ็ด อันนี้จะเป็นยางวิบากแบรนด์ไทย เนื้อยางค่อนข้างแข็งเลยทีเดียว อันนี้ผมจะใช้ขนาด เอ่อ ร้อยสิบทับร้อย ซึ่ง ซึ่งค่อนข้าง oversize สำหรับรถ เค แอล เอ็กซ์ สองสามศูนย์ นะครับผม ปกติ อ่า แต่ต้องใช้ สักร้อยทับร้อยก็พอ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันใหญ่ไป หนักด้วย อ่า แต่พูดถึงเนื้อยางนะฮะผม เนื้อยางแข็ง เนื้อยางค่อนข้างแข็ง ซึ่งความแข็งของมันเนี่ย อืม ต้องบอกว่ามันเป็นยางที่เน้น เน้นใช้งานนะครับผม เพราะว่าราคามันแค่หลักร้อยเองอะ ผมซื้อมาผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรด้วย ตอนแรกนึกว่า ผมไม่ได้คิดว่ามัน มัน ถ้าเทียบกับราคานะ ผมถือว่าคุ้มค่านะครับผม เพราะดูจากลักษณะการออกแบบยางเนี่ย ที่เขาจะออกแบบมาเป็นสันเนี่ย เห็นไหม เป็นสันเข้ามารองรับอะ มันช่วยให้เวลาที่แบบเราปล่อยลมยางอ่อนๆ ไอ้สันตัวเนี้ยจะเป็นตัว ตัวรับแรงเอาไว้ เนี่ย เพราะถ้าเกิดว่า เอ่อ ที่เขาออกแบบมาอย่างเงี้ย เพราะว่าป้องกันดอกยางอ่ะมันฉีก เหมือน อ่า อันนี้จะเป็นยางเก่าผม อันเนี้ยเห็นไหม เวลาปล่อยลมยางอ่อนๆแล้วยกล้อหรือเข้าโค้งแรงๆอะไรเงี้ย เห็นไหม ยางฉีก ยางฉีก เนี่ยยางฉีก อันนี้เป็นยาง เป็นยาง ไอ อาร์ ซี เนาะ อันนี้เป็นยางเก่า เป็นยางกึ่ง เอ่อ จะว่าไงดีอะ มันเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับผม เป็น ยางแบบทนๆ แต่ถามว่าเหมาะสำหรับการแข่งขันไหม ไม่เหมาะครับผม แต่ ถ้าเกิดว่าใช้งานทั่วไป แบบทางแบบทางเทรล ทางแบบ เอ่อ เขาเรียกทางอะไร อ่า ทาง ทางลูกรัง ค่อนข้างเหมาะครับผม เพราะว่าเป็นยางที่ทน และก็ คุณจะใช้มันได้โดยที่ไม่เสียดายอะไรเลย เพราะว่าราคามันถูกนั่นเองครับ ส่วนอันเนี้ยผมเอาไปใช้งานในระยะเวลา สองเดือนกว่าทางดำบ้างนะครับผม ทางบนถนน ส่วนประสิทธิภาพบนทางถนนก็ เหมือนยางวิบากทั่วไปแหละครับผม แต่มันดีเพราะว่ามันทน เพราะว่าเนื้อยางมันแข็ง เนี่ย ดูสันมันเนี่ย เริ่มมนแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปใช้ ยางเหมือนที่พวกนักแข่งเขาใช้กันอ่ะ คุณซื้อตามไม่ไหวหรอก ดอกยางจะหมดเร็วมาก เพราะว่ารถเนี่ยก็ได้มีการปรับแต่งสเตอร์มาละ หน้า อ่า หลัง สี่สิบแปด หน้า สิบสาม แรง torque ก็เลย ค่อนข้างที่จะเยอะกว่ารถ standard นะฮะ ถ้าเกิดว่า เพราะว่านี้เน้นใช้งานทั่วไปด้วย นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้มาดูยางหน้า อืม ยางหน้าเนี่ย ยังใหม่ๆอยู่เลย เพราะว่าขี่ก็ไม่ค่อยจะ ชอบใช้ล้อหน้ากัน นี่นะฮะ ดูดอกยาง อ่า ดอกยาง ข้างหน้าเนี่ย เอ็น ดี ห้าศูนย์เจ็ด อันนี้น่าจะเป็นขนาด แปดสิบ ร้อย อ่าใช่ แปดสิบทับร้อย ยี่สิบเอ็ด ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยครับผม ราคาประมาณ ตอนที่ผมสั่งมาประมาณพัน พันหกหรือพันเจ็ดเนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน สั่งใน ในแอปส้มเนาะ ถือว่าเป็นยางอีกรุ่นหนึ่งครับผม ถือว่าเป็นทางเลือกนะครับ แต่แนะนำนะครับผมใคร ขับรถ ที่แบบ อ่า ซีซี ร้อย ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบถึงสองสามศูนย์เนี่ย ผมแนะนำว่าเป็นยางร้อยทับร้อยจะดีกว่า เพราะรู้สึกว่ายางร้อยสิบรู้สึกว่ามันจะ จะเกิน จะเกินกำลังรถไป รู้สึกว่ากำลังมัน มัน มันหนักล้ออ่ะ โอ้ คุณดูขนาดยางเลย ร้อยสิบเบอร์เริ่มเลย อันนี้ยางเดิม ไปเทียบกัน เนี่ย ดูยางเดิม ได้ยางขนาดร้อยสิบ ยางเดิมรู้สึกจะ อันนี้มันใช้ระบบนิ้ว นะครับผม แต่ถ้าเทียบกันแล้วก็ประมาณ ถ้าสั่งร้อยทับร้อยก็ประมาณนี้แหละ แต่ร้อยสิบ รู้สึกแก้มยางมันจะใหญ่ไปหน่อย โอเคครับผม